อ่าครับ ก็วันนี้จะมารีวิวพลังนี่นะ Lost in Annihilation นะ Ultra Ego Vegeta เนาะเออ พลังนี้เป็นระดับ Mythical นะครับนะ ได้จากการใช้ธนูรีเควียมนะ มีโอกาสได้เนาะหนึ่งในสามสิบนะนี่ลอง skill นี่นะ skill E นะครับ skill skill แรกเนาะนี่เป็นการอ่าพุ่งไปนะครับนะ พุ่งไปแล้วก็รวบบอลแล้วก็ต่อยนะเนี่ยปุ๊บนี่นะเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะ แล้ว skill cooldown เร็วมากเลยนะ E ปุ๊บนี่นะ ดู skill cooldown เร็วมากแล้วมาลองตรงนี้เป็นพี่เปิดหน่อยแล้วกัน นี่นะเนี่ยมันจะเป็นการรวบมอนนะฟุ๊บเนี่ยดูดมานะเนี่ยอืมโอ้เออนี่นะปุ๊บนี่ประมาณนี้เนาะอ่ะส่วน skill R นะครับ เป็นการกระโดด แล้วก็ทุ่มลงมานะเนี่ยทุ่มแล้วก็ stun มอนวิหนึ่งนะทำให้ศัตรูล้มอ่ะวิหนึ่งนี่นะทุ่มแล้วโดดนี่นะประมาณนี้อืมประมาณนี่นะ <coughs> ว่าแรงมันเป็นสายพวกสาย strength นะไม่ใช่สายเวทเนาะถ้าใครเล่นเผ่าสาย strength หรือใส่ชุดสาย strength เนี่ยว่าแรงเลยนะ แนะนำให้เล่นกับฮิโตะนะเผ่าอ่ะดูแรงมาก โอเคนะ ส่วน skill C ก็เหมือนอันนี้เลยครับนะ เหมือนบิวเนาะแปลงร่างครับนี่เออมึงเพิ่งเพิ่มเข้ามานะเออบิวก็มีพลังแปลงร่างนะนี่ไอตัวนี้ก็มีพลังแปลงร่างเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไอเขาเรียกว่าอะไรขั้นแปลงร่างนะ มันมีอยู่ครับนะหอยตัวเนี้ยนี่นะ ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ buff stat ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวดูนะมัน buff stat เท่าไหร่นะโอ้โหอย่างละหกร้อยหกร้อยหกร้อยนี่หกร้อยห้าสิบเนาะนี่ตามนี้เลยนะ อืม แล้วก็ส่วนถ้าเรามีเราเขาเรียกว่าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกบวก stat อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออ boost stat นะเวลาเราแปลงร่าง <coughs> แล้วก็ถ้าเรามีเขาเรียกว่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะบวก stat อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเออแล้วก็ถ้าเราต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะบวก สี่สิบ stat เขาเรียกว่าไง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวลองลองดู โอ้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  จะตาย โอเคโอเคนะเดี๋ยวดูเมื่อกี้หกร้อยใช่ไหม หกร้อยหกร้อยหกร้อยนะเดี๋ยวดู ดูบวกเจ็ดร้อยแปดร้อยดูดูหมูมาเยอะนะดูดิ อันนี้คือต่ำสุดนะ จะแรงหน่อย นี่ บวก stat เยอะมากเลยนะ อือฮึ ประมาณนี้เนาะ ส่วน skill X นะครับเป็นการเตะรัวๆรอบตัวนะครับนี่นะ ดูแล้วก็เตะ ดู แรงไหมผมว่าแรงมากเลยนะ แปลงร่าง เนี่ยบวก stat ก็ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวดูเนี่ย มันแล้วแต่เลือดเราเนาะ <coughs> ยิ่งเลือดน้อยแล้วแปลงร่างนะจะบวก stat เยอะนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองตีกับบอสดูนะอืม ไป แล้วก็อัปเดตครั้งหน้าเป็นน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่เนาะที่เขาจะ อัพไอ้ร้านเพอร์ซีปนะก็คือร้านค้ารีเวิร์นะครับเนาะ อืมเดี๋ยวก็จะอธิบายอีกทีนะเวลาเออรอมันรอมันอัพมาก่อนเนาะ ไป ล้ม โอ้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  คือต้องเล่นกับฮิโตะเนาะผมว่ามันน่าจะขี้โหดมากเลยอะ โอ้แบ็คละ โอ้ลายตาไหมทุกคน โอ้ยดูดเลือดด้วยเหรอ เป็น skill โกงมากเลยนะระดับ mythical อ่ะ ก็ใครอยากได้ก็แนะนำให้รีบหามาใช้เนาะ มัน พี พี โกงมาก ดู ดู X โอ้ อืม ฝึกนะไอ้ตัวเนี้ยบอสอะ โดนโดด โดนตายไปเลยดู แรงนะดู แรงมากเลยนะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน อืม ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็โค้ดนะครับนะ อืม มีโค้ดสองโค้ดที่เพิ่มมาใหม่เนาะทุกคนนะ ออกไปก่อนเลยนะ โค้ดสองโค้ดที่เพิ่มมาใหม่แล้วก็ มี Keep Your Ultra Instinct นะคาคารอตนะเออหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้ได้ลิงก์ไว้ใต้ล่างนี่เนาะหน้าคลิปเนาะอืม มีหนึ่งโค้ดนะโค้ดหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ส่วนที่ หกชั่วโมงนะครับนะมีซับทู ทากาแมนนะเออได้หกชั่วโมงเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ จะทิ้งโค้ดไว้ให้เหมือนกันเนาะอืม ก็มีเพียงแค่นี้แหละนะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ